Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สนับสนุนโดย GM Magazine.
You're here where ผิดโน้ตผิดโน้ตขอโทษทีเอาใหม่ค่ะ
เอ๊ะ And I know
No then my heart will
go on.
go อยู่แล้วพอแล้วพอแล้วค่ะ ว่าแต่พี่ป๋อไปไหนคะเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่ปออยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มา
อ๋อหรือว่า งอนพวกเราหนีกลับบ้านไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
จริงเหรองอนพวกเราทำไมอ่ะ
วัยทองไง
เออก็แก่แล้วเนาะต้องเข้าใจเขา
หนูไม่ได้พูดแก่แต่แค่วัยทอง
<laughs> เฮ้ยแต่คิดถึงพี่ปอแล้วอ่ะพี่ปอคะถ้ากลับมาแล้วเราสัญญาว่าเราก็จะดูแลพี่ปอดีๆแล้วก็เราก็จะทำตัวดีๆเช่นกันนะคะพี่ปอค่ะพี่ปออยู่ไหนเนี่ย
สัญญานะ สัญญาหรือเปล่า
สัญญา
ดีมาก <laughs>
เสียงมันมานี่เสียงมาจากไหนอะพี่ปอน่ะ
อยู่ทางนี้
อ้าว
อ้าว
อ่า
พี่ปอ
โอ้ ไปไหนมาเนี่ย
นั่นน่ะสิมีอุปกรณ์ด้วยคืออะไรอะคะ
นึกว่าชาตินี้จะไม่ได้เจออีกแล้วอะ
นี่ไม่ได้ตายไม่ได้ตายนี่พี่มีของเล่นใหม่ไปบินโดรนฟิวฟิวอยู่
อ๋อนึกว่างอนแหม
อ๋อนั่นนะ
งอนด้วยแหละงอนด้วยแหละไม่ค่อยแบบเชื่อฟังรุ่นพี่เลย
สัญญาไปสิ
โอ้
อ๋อ
หัวก็ยังไม่ล้านทำไมถึงขี้งอนจังอะคะอ๋อแต่ก็มันเบาอยู่เนาะ
มาบางๆแล้วล่ะ
เออมันบาง
นี่โหนี่ตกลงจะง้อหรือเปล่าเนี่ยจะง้อหรือจะกวนหนักกว่าเดิม
งององออยู่งออยู่
งอค่ะงอ งองอ
โอเคถ้างอแล้วโอเคดีแล้วหายงอนแล้วไปบินโดรนต่อดีกว่า
พี่ป๋อไปเดียวก่อนนะคะ
อ๋อแป๊บนึงค่ะ
ถามหน่อยพี่ป๋อนัดเรามาเจอที่นี่เนี่ยชุมชนบ้านท่าระแนะเนี่ยต้องมีอะไรเด็ดๆใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิ
อ้าวแน่นอนชุมชนบ้านท่าระแนะเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
อ่า
เป็นเชิงอนุรักษ์โดยมีจุดมุ่งเน้นที่จะมุ่งพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับชาวบ้านที่อยู่แถวเนี้ย
ค่ะ อือฮะ
ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนผู้นักท่องเที่ยวเนี่ยเวลามาเนี่ยเขาก็จะมาเสพอย่างเดียวใช่ไหมจะเป็นผู้รับอย่างเดียวให้ย้อนกลับมาเป็นผู้ให้
อ่า อ่าค่ะ
อ๋อ
คือ คืนทรัพยากรต่างๆคืนสู่ธรรมชาติคืนสู่ระบบนิเวศ
อ๋อเหมือนแบบป่าชายเลนที่เราเคยไปด้วยกันเนาะ
อ๋อ ค่ะแต่นี่อาจจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเพราะว่า
เนาะ
มีอะไรเด็ดๆแน่นอน
มีอะไรเด็ด
เด็ดสิเด็ดเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าวิธีการที่จะต้องเอาทรัพยากรคืนสู่ธรรมชาติเนี่ยจะต้องผ่านกิจกรรมต่างๆนักท่องเที่ยวจะมีกิจกรรมจะมีภารกิจให้เล่น
ๆคืออะไรอ่ะเจียนงงอ่ะ
งงใช่ไหมไม่เป็นไร พี่ก็เห็นงงทุกเทปแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นนี่ไม่ว่าจะงงหรือว่าไม่ว่าจะเข้าไม่เข้าใจนะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปสัมผัสกับภารกิจกันเลย
เปิดใหญ่ตลอด
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เปิดใหญ่ทำไมอ่ะ
โดนไป
งงอีกแล้วพี่จียอนงงอีกแล้ว
จับโดนจับโดนจับโดนจับ
ไปค่ะ
มา
วู
ซ้ายซ้าย
อ๋อไม่หมุนแล้วใช่ไหมคะไม่
ซ้าย ไม่โดนนะไม่ไปแกไปซ้าย
อ๋อซ้าย
ซ้ายอ่ะขวาขวา
ขวา
อ่ะขวา ขวาขวาขวาอ่ะซ้าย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 อีกซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายซ้าย
ซ้ายอีกซ้ายอีก
ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
พอใจยัง
สบายแล้วสบายใจ
ไปกันดีกว่าเดินเดินทางดีกว่าค้นหาอะไรใหม่
นิเวศพิพิธภัณฑ์บ้านท่าระแนะ อยู่บริเวณปากแม่น้ำตราดที่ออกสู่อ่าวทะเลตราด จึงทำให้ที่นี่เป็นชุมชนนิเวศป่าชายเลน อันอุดมไปด้วยทรัพยากรทั้งพืชและสัตว์ ซึ่งในอดีตพื้นที่แห่งนี้เป็นอ่าวใหญ่ที่มีร่องน้ำลึก ที่เรือสำเภาสามารถแล่นเข้ามาจอดเทียบท่าขนส่งสินค้าได้ ท่าระแนะจึงหมายถึงท่าจอดเรือสำเภาที่พ่อค้าจีนสามารถเดินทางผ่านเข้ามาซื้อหาสินค้าในท้องถิ่น ไฮไลท์ของการท่องเที่ยวชุมชนท่าระแนะก็จะอยู่ตรงที่การล่องเรือไปที่ลานตะบูน ซึ่งจะใช้ระยะเวลาราวๆ 10 นาที โดยช่วงแรกก็จะเป็นป่าโกงกาง ส่วนช่วงที่ 2 จะเป็นโซนของป่าต้นจาก และในช่วงสุดท้าย ก็จะเป็นช่วงของป่าตะบูน ที่จะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังหลุดไปในโลกยุคดึกดำบรรพ์เลยทีเดียว
ไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน
อันนี้นะคะเราเป็นธีมมนุษย์โลกล้านปีต้องให้กลมกลืนหน่อยค่ะ
อ๋อ มนุษย์โลกล้านปีเขาทำกันยังไงไม่รู้
นี่ ฮูฮูฮ่าฮ่าฮูฮู
กำลังจะไปล่าสัตว์อะไรอย่างงี้นะ
ป๋อ ณัฐวุฒิ The Wood Version
โอเค
The Duke Version ฮูฮู
โอ้ยแต่แสงมันยังไม่ได้อ่ะ
อืม
พี่บอกขยับตัวนิดหน่อยได้ไหมคะ
ไปข้างหลังนิดนึงค่ะไปข้างหลังนิดนึง
เพราะว่าตอนนี้มันดำมากเลยอะค่ะ เร็ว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 พี่บอลเร็วเร็วเร็ว
อ๋อไปรับแสงเหรอ อ๋อตรงนี้ตรงนี้
มันต้องขยับอีกนิดนึงค่ะพี่บอกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเริ่มกลมกลืนขึ้นละเริ่มกลมกลืน
อ๋ออีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
ดีไห
ขึ้นละ
อ่า
มดีนะดีนะฮะ
อ่าอ่า
ฉันเป็นมนุษย์โลกล้านปี
เฮ้ยพี่ว่ามันจะไม่ค่อยเห็นหน้าพี่แล้วนะพี่ว่า
มันเน้นวิวค่ะ
มันเน้น
อ๋อมัน
ใช
วิวมันเน้นวิว่ดีมากค่ะพี่ป๋อ
โอ้ หัวป่ะ เห็นแต่หัวเห็นแต่หัวยัง
ดีมากค่ะดี
เท่มาก
อ๋อรูปนี้ดีมากเลยเห
มาก
ใช
รอ
เป็นนายแบบที่ Amazing
่
เฮ้ยอย่างนี้บอกว่าไป The Face ได้ดิใช่ไหม
ได้
ไหนไหนขอดูหน่อยดิ
โอเคค่ะมาดูรูปกัน
เฮ้ย
สวย
เดี๋ยวรูปนี้มัน
ฮะ
Amazing มากเลย
ใช่ไหมคะพี่ป๋อ
<laughs> เฮ้ย
หนูบอกแล้ว
อยู่นี่
<laughs>
เนี่ยสวยมากเลย
เฮ้ย ไม่เห็นหน้าเลย
ทำไมอ่ะ
ไหนเนี่ย
ไม่เราอยากให้มันกลมกลืนธรรมชาตินี่พี่ป๋อ
โอ้โหอ๋อ
ใช่โอ้เห็นไหมคะ
กลมกลืนอะสีเหมือน
ไหนอ่ะ
กลมก็โอ้
ต้นไม้เลยอะ
เนี่ยไม่รู้ว่าใครคือป๋อ
โอ้
ณัฐวุฒิใครคือต้นไม้
บอลนะแต่พูด แฟชั่นมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันแฟชั่นเซ็ตมากเลยค่ะพี่ป๋อ
ค่ะใช่ใช่
อันนี้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมอง
เนี่ยพี่ป๋ออยู่นี่ไงนี่
อ๋อ
เขาต้องหาให้เจอว่าใครคือคนป่า ไป
สวยแล้วสวยแล้วอยู่เนาะอยู่เนาะ
อยู่เนาะอยู่เลยอยู่เลย
อ๋ออยู่แล้ว
ถึงแล้วนี่
<laughs> ยังไม่ได้
และนี่คือลานมหัศจรรย์ลานตะบูน
ลานตะบู
บ้านท่าละแนะนี่สุดยอดเลย
ลำตะบู
อ๋อ
สวยงามไหมทางด้านขวาของเราครับคือต้นตะบูน100
ค่ะ
กว่าปี
โอ
สวยเนาะ
้
โอ้เห็นไหมเพราะว่าถ้าต้นธรรมดาเนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่มากเห็นไหมนี่ละ 100 กว่าปีนี่ใหญ่มากเลยแต่คิดดูดิพี่ว่าเนี่ยต้องเป็นร้อยร้อยปีอ่ะกว่ารากของต้นตะบูนเนี่ย
อ่า จะ
จะชอนชัยจนพันเกี่ยวเหนียวแน่นจนเกิดเป็นอาณาจักรของลานตะบูนมหัศจรรย์อันเนี้ยนะ
ค่ะว้าว
พี่ว่าวันนี้เรามาชิงชัยกันหน่อยไหมฮะ
ยังไงคะ
ได้ค่ะ
เราจะมาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่ากับเกมของที่นี่ครับผมนี่
ครับ
โบลิ่งตะบูน
โบลิ่งตะบูน
โยนลูกตะบูนไปใคร
อ่า
ล้มได้มากที่สุดคนนั้นชนะโอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะแล้วคะ
ใครแพ้
ทำไมต้องมีหลุม
ให้วิ่งรอบรางอันเนี้ย
โอ้ไม่
2 รอบ
ได้ค่ะ
พร้อม
ให้คนละ
จียอนก่อน
ดูก่อนนะคะ
ให้สองให้ใช้
ให้โอกาสสองที
อ๋อสอง
สองลูกโอ
สองลูก
ลูก
เคลูกหนึ่งลูกสอง
แหว
พร้อม
ระวังหัวพี่ปอ
เอ้ย
เอ้ย
สอง
สอง
อ่อนว่ะ เอ้ย
สาม
<laughs> ไป อีกลูกหนึ่งติช่าเธออยากเธอเป็น The Face นะเธอต้องมีความมั่นใจ
โอเคค่ะอันนี้ได้อันนี้ได้
เธอต้องแบบพลังอ่ะพลัง
วู้ จริงเหรอจริงเหรอคะ
อย่าแล้วนะ
แตกเลย
พระเอกต้องทำไม่ได้นะเฮ้อ
พี่ปอวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งเลยค่ะ
ครับ
one two three พอสู้สู้เฮ้ยอย่าวิ่งเหมือนคนแก่สิคะ
ไม่ใช่เฮ้ยมาโถ เฮ้ย
คุณลุงเร็วเร็ว
เฮ้อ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 
คุณลุง เร็วไปไหน
ไปไหนไปไหนคะ
ฟังนี้
ทางนี้เหรอ
ดูท่าวิ่ง
กินกินกินเลย
ท่าวิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวไปตัดสโลว์ให้พี่หล่อๆนะ เฮ้ย
เหนื่อยไหมคะ
ธรรมดา
ชุ่มปากก่อน
ธรรมดา
ชุ่มปาก ภาษาที่ไหนบ้านอยู่ไหนเนี่ยชุ่มปากเลยฮะนี่ถ้าอยากจะชุ่มปากนี่เดี๋ยวมีชาร้อนๆกินจะได้ชื่นใจจะได้ชุ่มปาก
ได้ค่ะ
ค่ะ
ไปทางไหนคะ
โอ้ยยุงกัด
โอ้ย
โอ้
พี่ปอที่นี่คือที่ไหนคะศาลาร้อยรู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่
ะ
มันคืออันนี้คือชาร้อยรูนะคะ
คืออะไรครับ
คือเราทำมาจากต้นร้อยรูอะค่ะ
ชาร้อยรู
ให้ดู
ชาร้อยรูซึ่งทำมาจากลูกเจ้าหัวร้อยรูนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ชาร้อยรู ค่ะมาจากหัวร้อยรูค่ะ
ค่ะ
อ๋อขออนุญาตชิมเลยนะคุณพี่
อยากทานอ่ะโอ้มีขนมด้วยดีจัง
ค่ะเชิญค่ะ ขนมอันนี้จะเป็นขนมทองม้วนใบกงกลางนะคะ
เหรอคะ
โฮมนะ
ก็คือเป็นทองม้วนที่ทำจาก
ที่ใส่ใบกงกลาง
ใส่ใบกงกลางด้วย
ค่ะแต่อันนี้
เหมือน
เราไม่ได้ใส่เกลือนะคะ เราใช้ความเค็มจากใบกงกลางนะคะ
ใครมา
อ๋อส่วนนี่คือชาร้อยรู
อืม
คุณพี่จริงเหรอครับจะกินแล้วอยู่100 ปี
เขาเล่าว่าค่ะ
โอ้โห ดื่มโอ้ พี่หมอใจเย็น
โหพี่เฟรชขึ้นมาเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
พี่ว่าพี่ใช่อ่ะ โอ้โห
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย ไปลุงกลับบ้านกลับบ้านพอ กลับบ้านไว้คิดถึงเมีย
อ๋อ
ถือหน่อย
ทำไม
โอ้โห โอ้โหหาทานที่อื่นไม่ได้ต้องมาทานที่เมืองตราดที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
โอ้ อะไรคะพี่บอ
ขนมบันดุก
ฮะ
ขนมอะไรนะคะ
บันดุ
บันดุกบันดุกบันดุกเฮ้ย
Cheers
Journey the Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย